เรามาฝึกท่า leg raise นะครับ เราจะไปตามตัวครับ leg ก็คือขานะครับ raise ก็คือยกนะครับ ก็ถ้าเป็นสาย calisthenics นะเขาจะฝึกแบบขาตรง อ๋อไอ้นี่ก็คือฝึกเน่ๆครับ leg raise ผมถูกต้องแล้วครับ leg raise จะเป็นขาตรงนะครับ แต่ถ้าเป็นสาย bodybuilding ครับสายเพาะกายนะครับเขาจะฝึกแบบจะตรงไม่ตรงจะงอก็ไม่งอแบบคล้ายๆ แบบกักๆไว้อะแต่ก็คือสำหรับใครที่ฝึกกับผมนะครับ ผมให้คุณทำขาตรงแบบเนี้ยเห็นไหมขาตรงเลยครับ เราจะไม่ทำขางอนะครับ ขาตรงไปเลยนะครับก็ท่านี้ก็วิธีการฝึกนะครับ ก็คือให้เราจับบาร์นะครับ คุณจะต้องมีพื้นฐานหนึ่งข้อเอาง่ายๆนะครับ ก็คือถ้าคุณไม่มีพื้นฐานหนึ่งข้อเลย คุณจะจับบาร์ไม่อยู่ จับบาร์ให้อยู่นะครับ คุณมีพื้นฐานหนึ่งข้อ คุณจะจับบาร์อยู่นะครับ พอคุณจับบาร์อยู่ก็คือเหมือนกับท่าดึงให้คุณจินตนาการถึงท่าดึงข้ออ่านั่นแหละครับ แล้วทีนี้พอคุณล็อกอยู่ปุ๊บคุณก็คือคุณก็เตะนะครับ เตะเท้านะครับ ขาให้เป็นเส้นตรงครับประมาณก็คือให้มันมาถึงตัวนะครับ ก็คือประมาณช่วงเอวนะครับ ซึ่งหลายคนตอนนี้ก็ยังทำขาตรงไม่ได้นะ มันต้องใช้เวลาฝึกนะครับ ฝึกขาให้โหดแล้วก็ไปฝึก L-sit hold นะครับ แล้วก็เตะก็คือพยายามคือคือสามารถจริงๆมันสามารถเตะ เตะก็คือเลยเลยขาเลยเลยเอวมาก็คือถึงอกได้เตะให้สุดไปเลยครับความยืดหยุ่นคุณมีเท่าไหร่นะครับ คุณเตะได้เลยเพราะว่าอนาคตคุณจะต้องตดปลดล็อกท่า toes to bar ให้ได้นะครับ ก็คือให้เป้าหมายก็คือทำขาตรงให้ได้ก่อนครับทำไม่ได้ไม่เป็นไรครับค่อยๆฝึกค่อยๆปรับไปครับ แล้วก็เราจะพักประมาณสักสามสิบวินะสามสิบวิให้คุณจับเวลาถ้ามันฟื้นไม่ทันคุณให้พักสี่สิบห้าวิสี่สิบห้าวิไม่ทันก็หนึ่งนาทีไม่เกินหนึ่งนาทีนะ ฟังไว้นะครับว่าไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับ แล้วก็คุณก็ใส่ต่อเซตที่สองเลยครับ นี่ก็คือแนวทางการฝึก leg raise นะครับ คุณก็ทำแบบนั้นแหละครับ พอหมดแรงปุ๊บอ่า คุณจะต้องอัดสู้กับมันอย่าเพิ่งวางนะครับ อัดสู้กับมันแบบไม่ไหวจริงๆครับ สู้กับมันเนี่ยไม่ไหวจริงๆก็คุณก็พัก พักก็ให้คุณจับเวลาครับ ไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับ ผมบอกเลยฝึกทำไมไม่ถึงหนึ่งหนึ่งนาทีเพราะกล้ามเนื้อ ผมว่าหนึ่งนาทีบางทีคนฝึกมานาน บอกว่ายังยังมากเกินไปนะครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อท้องนะครับ มันเป็นกล้ามเนื้อมันเล็กท่า isolation พวกนี้มันจะต้องการการพักการฟื้นตัวที่ไม่นานนะครับ มันจะไม่เหมือนท่า compound exercise นะครับ ในท่ากล้ามเนื้อก็ใหญ่ เช่นก็คือดึงข้อ dip พวกนี้มันเป็นมันฝึกหลายข้อต่อนะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อหลายมัด ซึ่งมันจะต้องใช้เวลาการฟื้นตัวที่นานกว่านะครับสำหรับก็การฟื้นตัวที่นานไม่นานมันอยู่ที่ความแข็งแรงของแต่ละคนด้วยนะครับ แล้วก็คนคนนั้นมีความทนทานของกล้ามเนื้อองค์ประกอบอะไรหลายอย่าง แต่ว่ามันจะมีguideline ของมันนะครับ ว่าหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีครึ่งสองนาทีอะไรประมาณนี้คนคนใหม่ๆก็ประมาณสองนาทีอะไรประมาณนี้ครับ ก็ค่อยลดลดลงมาเรื่อยๆนะครับ ลดลงมาก็สมมติเราฝึกสามเดือนเนี่ยเอาลดมาเหลือหนึ่งนาทีครึ่งฝึกอีกประมาณเดือนสองเดือนเราดูถ้าเราแข็งเลยลดหรือลดลงมาเหลือนาทีนะครับ นี่ก็คือเทคนิคเทคนิคหนึ่งเมื่อเราทำขาตรงจนหมดแรงนะครับ ให้เราอัดนะครับด้วยท่าก็คือ knee raise นะครับ ให้มันหมดนะครับ คือเรายังไปต่อได้หลายคนอาจคิดว่าตัวเองหมดแรงจริงนะ leg raise หมดแรงแล้วอัดท่า knee raise ครับงอเข่าอัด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 ให้มันหมดแรงครับผมบอกเลย นี่ครับไม่อยากคุยมากครับเพราะคุยมากก็โม้มากอีกครับ ก็เราจะพักกันประมาณสามสิบวินะครับ แล้วก็ไปต่อนะครับก็ระบบการฝึกมันจะเป็นแบบนี้นะครับฝึกหมดแรงไม่ไหวพักฝึกหมดแรงไม่ไหวพักทันทีฝึกหมดแรงไม่ไหวพักเซตต่อไปทันทีมันเป็นแบบนี้หมดทุก ทุกการฝึกนะครับไม่ใช่ว่าคุณแบบนั่งก็คือคุณไม่จับเวลาคุณก็ต้องจับเวลาจริงนะคุณจะต้องมีระเบียบวินัยกับตัวเองนะครับหนึ่งนาทีก็คือหนึ่งนาทีจริงๆนะครับไม่ใช่สเปซสปานะครับไม่ใช่ว่าให้คุณพักแบบนับลมหายใจมีน้องอยู่คนหนึ่งครับเมื่อก่อนฝึกกับผมเอ้าผมถามว่าทำไมไม่เอานาฬิกามาจับนะบางทีก็หนึ่งนาทีมั่งหนึ่งนาทีกว่ามั่งบางทีบางคลิปสองนาทีมั่งเขาบอกว่าเขานึกในใจว่ามันนึกในใจไม่ได้ครับเพราะว่าผมบอกว่าพอเราหมดแรงเราเหนื่อยเราหายใจเราหายใจโสนะครับ เราหายใจแรงมากแล้วก็ทีนี้เราก็นับไม่ถูกแล้วถึงให้เอานาฬิกามานับนะครับ นี่ร้อยแรงครับไม่อยากโม้มากนะครับ พอโม้มากก็ยาวอีกครับนี่ครับเทคนิคการฝึก leg raise นะครับร้อย